กราบสวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน Good morning. Today is Sunday. วันนี้วันอาทิตย์นะ แดดออก เดี๋ยวพี่จะพาออกไปเดินเล่นข้างนอกนะ แต่งตัวแป๊บหนึ่ง คือโดนกดดันมากเลย FC ส่งข้อความมากดดันนะ ยามใดสิอัดคลิป ยามใดสิอัดคลิปว่าซั่น โดยเฉพาะ FC สวีเดนเด้อ หมู่เจ้าอย่ากดดันข้อยได้เด้อ ขี้แตกเหี่ยวเหี่ยแล้วเด้อ โดนกดดันจากหมู่เจ้านี่ แต่ก็ขอบคุณทุกคนที่รอติดตาม ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบ เมื่อวานนี่เห็นคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งเนาะ ก็เลยอยากจะฝากบอกเพิ่นแหน่ อันคลิปที่ข้อยอัดคลิปไปที่เฮ็ดไอ้เรื่องอันทำนมน่ะนะ คือบางทีน่ะ การทำคลิปนั่น ข้อยพยายามสิสอดแทรกความตลก ความเฮฮา บ่อยากให้ซีเรียส ซีเรียส ก็คือยุคนี้ก็รู้อยู่แล้ว ยุคโควิด ยุคโคโรนา คนเฮาอยู่บ้าน มันต้องการสิหาหยังเพื่อสิผ่อนคลายนะ ดูแล้วมันผ่อนคลาย จะดูให้ซีร่งซีเรียสมาก มันก็บ่ดี มันบ่ดีต่อสุขภาพสมอง แล้วก็แต่ว่าคนที่มาคอมเมนต์ประเภทนี้นั่น อันเพิ่นมาคอมเมนต์ว่าอีหยังเนาะ ไร้สาระมากๆ เพิ่นว่า แต่ว่าไอ้ชื่อเพิ่นนะ ชื่อเพิ่น เพิ่นเขียนไอ้ใส่แทนชื่อว่า ตอเต่า จอจาน หอหีบ อีหยังซี้แหม คือบ่ได้ตั้งชื่อนั่นแหม คือข้อยก็เลยบอกว่าถ้าเจ้าสิเอาสาระนั่น ฝากบอกนะ ถ้าเจ้าสิเอาสาระ เจ้าไปตั้งชื่อให้มันดีก่อน ไปเอาชื่อเจ้าของมา หรือสิตั้งให้มันมีสาระ ตั้งให้มันเป็นชื่อคนน่ะนะ บ่ได้เอาสระกอไก่หอหีบจอจานมาตั้งเป็นชื่อน่ะนะ แล้วข้อยสงสัยว่าเวลาหมู่เจ้าไปแจ้งเกิด นายทะเบียนบ่ถามบ่ ว่าเจ้าแน่ใจหรือบ่ว่าสิเอาอันนางสาวกอไก่จอจานตอเต่า สมนึก สนึก สถึก อีหยังน่ะ คือแบบไอ้นายทะเบียนเขาบ่ถามหมู่เจ้าบ่ บ่ทักท้วงเนาะ ข้อยว่าเขาก็สิทักท้วงอยู่ดอกเนาะ บ่มีไผมาตั้งชื่อดอก ตอเต่าจอจานวอแหวนหอหีบจั่งซี้แหม นางสาวตอเต่าจอจานวอแหวนหอหีบจั่งซี้แหม ยามคนสิเอิ้นหมู่เจ้าเขาสิว่าจั่งใด เอ้ย พี่ตอเต่า พี่จอจาน พี่หอหีบ สิว่าจั่งซี้บ่ ก็สิเอิ้นยากโพดนะ ถ้าหมู่เจ้าสิเอาสาระ สิมาคอมเมนต์สิเอาสาระนั่น หมู่เจ้าไปทำตัวให้หมู่เจ้ามันมีสาระซะก่อนนะ เพราะว่าพี่เฮ็ดคลิปให้มันคนที่แบบว่าคลายเครียด มีสอดแทรกสาระไปนำ บ่สิมาเอาตึงเป๊ะแบบสาระล้วนๆ อันนี้ พี่ก็เป็นคนที่บ่ค่อยมีสาระมากมายเท่าใดนะ เพราะว่าพี่เป็นคนที่บ่ซีเรียสกับชีวิตนะ บ่ย้ำคิดย้ำทำกับเรื่องแบบดราม่าในชีวิตตลอดเวลา อันนี้มันบ่ดี เดี๋ยวเส้นเลือดในสมองสิแตก ก็ซั่นพี่สิหน้าตาสวยปานนี้ปะ คนกาฬสินธุ์บ่ซีเรียส บ่ซีเรียส คนอีสานเราอย่าซีเรียสนะคะ เดี๋ยวไม่สวยนะ สาวอีสานนะคะ เว้าดูเนาะ แล้วสิบ่ได้ออกข้างนอก เดี๋ยวเราไปเอาคุยกันต่อข้างนอก เดี๋ยวแต่งตัวก่อน หุย น่ากลัวเหมือนกระจกเลยอะ ดูดิ นะ คุณน่ะน้ำแข็งนะนี่ โอ้ยมันคือเตียด มันกระจกเลยเนาะ นั่นน่ะเนาะ เห็นอย่างเงี้ยถ้าใครไม่รู้เนี่ยนึกว่ากระจกมันแท้น้ำแข็งนะนี่มันละไอ้มันแตกอ่ะ มันแดดออกมันแตกแต่น้ำแข็งนะนี่ โอ้ my god โอ้ my god เนี่ย ถ้าไพ่มากินเรานี่ละนี่ ถือแตะวิสกี้มานี่กับน้ำใส่เป้มานี่เอามาเอาน้ำแข็งมาหาเก็บเอาน้ำแข็งอยู่ข้างทางนี่ได้เลยนี่เห็นบ่นี่ ทุบเอาเลยนี่ นั่น ทุบได้เลยนั่นเห็นบ่นั่น ใส่แก้ว เทเหล้าใส่เทวิสกี้ใส่นี่น้ำเทนั่น วิสกี้น้ำน้ำแข็งนี่ น้ำแข็งหาได้ทั่วไปตามข้างทางนี่เห็นบ่นี่น้ำแข็งปื้ดเลย เอาตะแก้วมาเหล้ามา กับน้ำโซดาเนาะ เจ๋งๆ ชีวิตดีดีอยู่ต่างประเทศ ไม่ต้องซื้อน้ำแข็งนะคะ คุณหาสามารถเก็บน้ำแข็งได้ตามข้างทางนะคะพูดอ่ะ ถ้าน้ำแข็งเนี่ย เมื่อนี้อากาศดีดีไหม แดดวันออกนะเดี๋ยวจักหน่อยก็สิออกมันยังเช้าอยู่ตอนนี้10 โมงเช้าหรือ9 โมงเช้าฟังออกมา9 โมงเช้า อากาศดีคือยังนี่นั่น เสียงนกฮ้องนะเสียงนกเริ่มฮ้องแล้ว เสียงอีกาก็มี จะออกไปย่างเล่นไหมเห็นไอ้ ส่วนมากสิเห็นเป็นไอ้ผู้หญิงย่างคู่กัน มื้อนี่นะ เพราะว่าไอ้ ถ้าไผบ่เคยฮู้เด้อจะบอกไว้เด้อไอ้ประเทศนอร์เวย์เป็นประเทศเสรีในการไอ้แต่งงานเด้อ เขาบ่เขาแบบว่าผู้หญิงแต่งงานกับผู้หญิงผู้ชายแต่งงานกับผู้ชายได้อย่างจังซี่นะแต่ส่วนมากอยู่นี่หลายหลายคู่เลยที่ผู้หญิงอยู่นำกัน อยู่นำกันอาศัยอยู่ร่วมกันนี่ก็หลายเพราะบางคนเบื่อผู้ชายนอตก็มี เบื่อผู้ชายนอร์เวย์จังซี่ก็ แบบว่ามันเป็นไอ้นอร์เวย์เป็นประเทศที่ค่อนข้างไอ้เงียบเหงาจังซี้นะยิ่งช่วงไอ้ ฤดูใบไม้ร่วงพวกมืดๆจังซี้ถ้าอยู่ผู้เดียวก็สิค่อนข้าง เศร้า เขาก็เลยหาเพื่อนอยู่นำบางคนก็อยู่กันพอ ประหยัดเพื่อความประหยัด แบ่งค่าใช้จ่ายกันอิหยังประมาณเนี้ยบางคนก็อยู่กันเพราะความรัก บางคนก็อยู่กันเพราะความเข้าใจต้องการเพื่อนอิหยังซี้ประมาณนี้หลายรูปแบบอยู่นี่เป็นไอ้เขามาในป่าเป็นเย็นๆอากาศเย็นๆนะมันร่มนะ ที่นี่อากาศ ครึมๆไอ อากาศเย็นๆนะคิดฮอดสมัยตะกี้เนาะ สมัยอยู่บ้านเนาะ อากาศหนาวๆแห้งๆนะ ตั้งแต่สมัยอยู่บ้านเฮาตั้งแต่บ่ทันได้ได้ผัวฝรั่งนี่ใส่อันนั้นเนาะข่อยตะกี้ข่อยใส่อันนั้นเด้ครีมสปริงซองน่ะแหม ผู้ใดเคยใส่ ครีมสปริงซองเนาะฮิตฮิตเด้ตะกี้สมัยน่ะอยู่บ้านเฮาตะกี้เนาะข้อยบ่รู้ว่าซุมื้อนี้มันมีขายบ่แต่ตะกี้ข้อยใช้เด้นี่แพงโคตรแพงเลยนี่โลชั่นนี่ถ้าไผมีเงินซื้อโลชั่นทาขาทาแขนตะกี้สมัยตะกี้โอ้ย โคตรมีเงินน่ะ ดูมีฐานะน่ะอีกทีแล้วครีมสปริงซองตะกี้แล้วข้อยไปโรงเรียนน่ะ สมัยข้อยเป็นสาวเด็กน้อยนักเรียนเนาะคือโรงเรียนไป ครีมสปริงซองแถมลิปสติกกันไหม ลิปสติกน่ะลิปสติกสปริงซองน่ะโอ้อันนั้นแม่ง ไปค่อยจำได้ฮอดคู่มือนี่เลยลิปสติกสปริงที่แถมจากครีมสปริงซองนั่น ทาจั่งใดก็บ่ลบ ข้อยไปยืนเข้าแถวนี่ล่ะข้อยทาครีมสปริงซองนี่ล่ะไปข้อยเป็นสาวส่ำน้อยเนาะสิไปขาแตกเขิบไปโรงเรียนก็อยากอายผู้บ่าวนะเห็นบ่ล่ะสาวส่ำน้อยเฮาก็ต้องรักษาบุคลิกกันบ่ล่ะ ซื้อครีมสปริงซองนี่แหล้วแถมลิปสติกนี่แหล้ว ช่วงนั้นก็เริ่มเป็นสาวส่ำน้อยเด้มักบ่าวเด้ ก็ ทาถึงครีมเสร็จแล้วให้ขาดูเนียนเสร็จแล้ว ถ้าไอ้ลิปสติกสปริงซองแถมไอ้ลิปสติกลิปมันบ่แม่นลิปสติกดอกมันเป็นลิปมันนะลิปมันเปลี่ยนสีนะตะกี้นะโอ้ยรุ่นแรกๆเลยนี่ลิปมันเปลี่ยนสีแถมสปริงซองนี่ ก็ทาไปเสร็จแล้ว ว้ายว่ามันสิบ่ออกสีอีพ่ออีแม่ ทาไปบาดนี้แดงจึ่งครึ่งไปยืนเข้าแถวหน้าเสาซองข้อยจำได้เลยเด้อข้อยไปโรงเรียนลำปาวสมัยตะกี้ อาจารย์สัมพันธ์นี่ย่างดิ่งๆๆมาหาข้อยเลย อาจารย์สัมพันธ์เอิ้นข้อยไปห้องปกครองเลย อาจารย์สัมพันธ์ว่าเอา มันผิดกฎเด้นี่เป็นหยังคือทาลิปสติกมาโรงเรียนอาจารย์สัมพันธ์ว่า ข้อยก็เถียงเลาเด้บ่แม่นลิปสติกเด้ล่ะข้อยว่า ข้อยทาลิปมันข้อยเลยว่าจั่งซี้นะ บัดนี้เขาว่าเอ้าลิปมันน่ะลองถูกันน่ะเลาว่าถ้าว่าลิปมันลองถูกันน่ะ ถ้าว่าบ่ได้ทาลิปสติกถูออกมาแล้วเอานิ้วมาเบิ่งว่ามันสิติดมือบ่เลาว่าติดนิ้วนะ บัดนี้ก็เลยไอ้ ข้อยก็เลยเอามือนี่นะมือนี่แต้ม ใส่ไอ้ ใส่ปากถูถูพยายามถูถูถูออกมาน่ะนะถูให้เลาเบิ่ง มันบ่ออกอีหลีแหม บ่ออกเลยบ่ติดเลยบ่ติดนิ้วเลย อาจารย์สัมพันธ์ยืนงงตาแตกเลยนะ โอ้ยข้อยก็รอดเลยแหล้วขอบคุณสปริงซองซะแล้ว ไว้ทาครีมบัดนี้ ทาครีมไอ้ครีมทาหน้าสมัยตะกี้ครีมภูเขาเนาะ ผู้ใดบ่เคยใช้นี่เอาขนาดเลยนี่บ่ทันสมัยเด้อ นะถ้าไผบ่เคยใช้นี่หมู่เจ้านี่ ถือว่าตกยุคเอามากเลยนะเอา มากๆสมัยตะกี้เนาะสมัยอยู่บ้านเฮาเนาะ ใช้ ครีมภูเขาเนาะทาหน้า บัดนี้ ซุมื้อสิใช้บ่ได้แล้วได้ผัวฝรั่งเด้อ ต้องอัปเกรดเจ้าของนิดนึงเด้อแม่นบ่ล่ะ ครีมสปริงซองก็ทาขาโลชั่นนี่ก็ใช้บ่ได้แล้วต้องใช้ของมียี่ห้อของแบรนด์จั่งซั้นนะ ลิปมงลิปมันสิใส่สปริงซองบ่ได้เด้อ เดี๋ยวเพื่อนล้อนะเดี๋ยวเพื่อนล้อเดี๋ยวเข้าสังคมไม่ได้นะคะ นะ เดี๋ยวเข้าสังคมไม่ได้เดี๋ยวโดนล้อเลียนเดี๋ยวโดนบูลลี่นะคะ นะ ตั้งแต่กี้ใส่ครีมภูเขาเนาะถ้าเจ้าได้ผัวฝรั่งใหญ่มาอยู่เมืองนอกเนี่ยเจ้าต้องใส่เซรั่มขวดบ่ต่ำกว่า 4-5 พันเด้ นะใส่บ่ได้ เพราะว่าถ้าของราคาถูกๆนี่สิสัมผัสผิวเมียฝรั่ง บ่ได้นะ กับเรื่องปกตินั่นล่ะมันบ่มีของถูกขายอยู่นี่นั่น เจ้าสิมาซื้อครีมภูเขาอยู่เมืองนอกนี่มันบ่มีขายเด้อครีมสปริงซองสิก็บ่มีดอก เอาเว้าเองก็ศูนย์เองนะบ่ทันได้มีไผเถียงข่อยเด้อเนาะแม่นบ่ <laughs> สิล่ะส่วนมากตั้งแต่โควิดมาจังซี่แหมก็สิเป็นจังซี่ล่ะ ห่างเที่ยก็ ทะเลาะกับตัวเองนะ เว้าขึ้นมาลางเที่ยก็เว้ากับเสาไฟกับ ต้นไม้กับข้างฝาจั่งซี้เว้าแล้วก็ยืนเถียงเจ้าของจั่งซี้นะ บ่เห็นด้วยกับเจ้าของจั่งซี้ไม่เห็นด้วยกับตัวเองเนี่ยขัดแย้งในตัวเองอิหยังประมาณนี้นะ งงคือกันบางทีข้อยก็งงเจ้าของอยู่เดะบางทีนะ อันนี้มาอยู่ทางสะพานนะนี่ นี่แม่น้ำถ้าเบิ่งมันก็เป็นคล้ายๆเขื่อนไหม น้ำมีแต่น้ำแข็งเห็นบ่นั่น ตาย้านเนาะ เบิ่งนะ แต่ว่าย่างลงไปสงสัยสิบ่ได้แล้วมั้งนี่มันสิละลายแล้วล่ะเบิ่งลักษณะแล้วเนี่ยเออละลายแล้วเห็นบ่นี่ เห็นน้ำแข็งตรงนี้บ่ ละลายแล้วเห็นบ่เป็นน้ำก็มี นั่น แต่ย้านเนาะ แต่ว่าคิดสภาพถ้ามันคนตกลงไปตายอยู่ด้านล่างเนาะสิเป็นจั่งใดนี่ ตายศพสวยมากเลยเด้อนี่บ่เน่าบ่เน่าบ่เปื่อยเด้อนี่ แต่อันนี้ก็มีส่วนจริงนะ อันนี้บ่ได้เว้ากะแนะกะแหนประชดประชันไผอันนี้คือเรื่องจริงนะ ถ้าไผแบบว่ามาอยู่ต่างประเทศดนๆจังซี้ ถ้าย้ายมาอยู่ต่างประเทศดนๆเรื่องอาหารการกินนะ เรื่องท้องเรื่องไส้เฮานี่เวลากินนะสังเกตเลย ถ้าไผมาอยู่เมืองนอกโดนๆแล้วกลับไปไทยบางคนกลับไปกินอาหารไทยนั่น ท้องเสีย เพราะว่าอันนี้ตัวพี่เองตัวเขาเองเขาก็เป็นตัวพี่เองก็เป็นกลับไปนี่ต้องบางที่ได้ฉีดยาหรือซื้อยากินไว้ก่อนจะไปกินอาหารไทย โดยเฉพาะพวกไอ้ส้มตำพวกพริกเผ็ดๆจังซี้ โอ้ยกินลงไปนั่น เป็นนะเป็นขอเตือนไว้เด้อ เวลามาอยู่เมืองนอกนานๆนั่นผู้ใดทำผู้ใดผู้ใดเวลาสิกลับไปเมืองไทยนั่น เป็นท้องเสียท้องอืด บางคนเพราะว่านี่ลูกชายตอนกลับไปลูกชายนั่นกลับไปเมืองไทยอ่ะ เมื่อ2 ปีที่แล้วเขากลับไปอ่ะไปกินลูกชิ้นทอด ได้เข้าโรงพยาบาลเลย ลูกชิ้นทอดที่เขาขายไอ้ขับรถขายน้ำข้างทางน่ะ เป๊ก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 ขายน่ะ ลูกชายได้เข้าโรงพยาบาลเลย เพราะว่าแบคทีเรียนั่นไอ้ ในอาหารน่ะ คือท้องเฮามันบ่คุ้นชินแล้วไง คือท้องเฮาระบบท้องเฮามันปรับเปลี่ยนแล้ว มันเลยเฮ็ดให้ไอ้นั่น มันเลยเฮ็ดให้ท้องเฮาเสียท้องเฮามีปัญหา ต้องใช้เวลาจักหน่อยค่อยๆกิน ค่อยๆปรับเปลี่ยนไป นี่แหละภูมิประเทศประเทศนอร์เวย์ก็สิเป็นประเทศที่บ่ค่อยมีดินนะส่วนมากจะเป็นหิน เป็นหินเป็นหยังนี่หลายประเทศนอร์เวย์นี่ หาดินยาก ออกมากลางป่าแบบนี้คิดพ้อบ้านเฮาเนาะเมืองไทยบ้านเฮาเนาะอย่าไปเก็บดอกกระเจียวเนาะ ไข่มดแดงสิไหมแง่ไข่มดแดงเนาะคือสิแซ่บ แต่ว่าข่อยบ่แย่ได้ไข่มดแดงข่อยย้านมันกัดข่อยไหม แต่ดอกกระเจียวนี่ ย่างไปในป่าเนาะเขาป่าเพกป่าหยังสิเนาะมันก็บาดขาข่อยเด้ อยู่ท้ายสวนข่อยมันสิมีป่าเห็ดเด้เห็ดละโงกอยากกินเห็ดละโงกเนาะ เห็ดละโงกไข่มดแดงดอกกระเจียวแบบจังซี่แม่โอ้ยแซ่บเนาะเว้าแล้วก็คิดฮอดบ้าน อยู่ประเทศนอร์เวย์คือบ่มีดอกกระเจียวเนาะอยากกินดอกกระเจียวเนาะ ได้ยินได้ FC สวีเดนเนี่ยข่อยได้ยินข่าวว่าอันเห็ดทางบ้านหมู่เจ้าหลายๆเด้อสวีเดนนี่เด้อข่อยเห็นหลายคลิปอยู่ จากสวีเดนนะ อยากไปเก็บอยู่ แต่ว่าทางนี้ทางนอร์เวย์ก็หลายคือกันล่ะว่าเห็นเขาไปเก็บกันอยู่ส่วนมากข่อยก็บ่ได้ค่อยได้ไปเก็บดอก นั่งเบิ่งเขานะคะลางคนก็เอามาให้แต่ว่าข่อยก็บ่ได้กินหลายเท่าใดได้เก็บเอามันซื่อๆเก็บม่วนซื่อๆนะ เว้าเรื่องอันเห็ดละโงกเว้าเรื่องไอ้ ไข่มดแดงก็คิดฮอดบ้านเนาะอยากกลับบ้านเร็วๆเนาะอยากย้ายกลับเมืองไทยเร็วๆเนาะ ลูกข่อยคือน่านใหญ่แท้ว่าฮึ น่าข่อยว่าข่อยสิไปซื้ออันปุ๋ยเร่งโตนะมาให้ลูกข่อยกินว่างเนาะ สูตร15เนาะ สูตรไอ้ เร่งรากเร่งโตเนี่ยนะสูตรใดเนาะปุ๋ยสูตรใดเนาะ ซื้อปุ๋ยมาให้ลูกผสมข้าวให้ลูกกินว่าเนาะจังใหญ่แล้วเนาะ จังสิได้ฟ้าว ย้ายกลับเมืองไทยเร็วๆเนาะซื้อปุ๋ยมาให้ลูกกินนะ สูตรไอ้น่าสิมีเนาะเขาน่าสิมีเฮ็ดมาเนาะสูตรปุ๋ยเร่งอายุเร่งโตไปจังซี่ไหมให้คนเนาะตั้งแต่ให้ผักให้หญ้าให้ต้นไม้ยังเฮ็ดได้เนาะ ให้คนเขาคือบ่เฮ็ดวะ วิวัฒนาการบ่ทันสมัยอีหลีโลกเฮานี่ เนี่ย ลูกสนเนี่ย พี่จะบอกนะถ้าใครที่ยังไม่รู้นะคะ ลูกสนนี่นะเวลาที่มันโดนความชื้นน่ะ มันจะบานนะ ไอ้พวกเนี้ย มันจะบานออก แต่ถ้ามันแห้งอ่ะมันแห้งมันจะหุบเข้านะ ไอ้ลูกสนพวกเนี้ย อันนี้เขาเรียกลูกสนสกอตนะเนี่ย อันเนี้ยพันธุ์เนี้ย ถ้ามันโดนน้ำถ้ามันโดนความชื้นมันก็จะบานอย่างเงี้ย แต่ถ้ามันแห้งมันก็จะหุบเข้า นะไอ้พวกนี้ไม่มีวันตายนะคะ เก็บไว้แล้วก็จะหุบหุบปานๆอย่างเงี้ยตลอดนะ กามื้อนี้ก็สิสอดแทรกสาระนิดนึงนะ เพราะว่า ไอ้มื้อวานหรือว่าไอ้หลายรอบเลยที่มีคนไอ้ inbox เข้ามา คนรู้จักมีคนไอ้เว้าให้ไอ้มีคนไอ้ inbox เข้ามาถามมีน้องบางคน inbox เข้ามาถามว่ามีฝรั่ง เขามาขอคุยนำแล้วก็มาไอ้มาขอแชทอหย่างประมาณนี้น่ะนะ แต่ก็มีไอ้ โดยเฉพาะสาวอีสานเด้อส่วนมากที่เจอหลายจังว่ามีหลายคนที่ inbox เข้ามาไอ้หาพี่ถามเรื่องไอ้มีแบบว่ามีฝรั่งแบบขอไปเป็นเพื่อนแล้วขอแชทขอหยังจังซี่นะ อันนี้พี่ขอเตือนเด้ออันนี้ฝรั่งพวกสแกมเมอร์นี่หลายอีหลีเด้อ เพราะว่าเท่าที่จำได้นี่มีประมาณ4-5คนที่ inbox เข้ามาถามพี่เรื่องนี้คือกันเด้อสังเกตง่ายๆเลยพวกถ้าเป็นพวกสแกมเมอร์นี่ มันสิเป็นไอ้สังเกตโปรไฟล์ Facebook เลย มันสิเป็นคล้ายๆว่ามันสิลงรูปสร้างโปรไฟล์ขึ้นมาใหม่แล้วสิอัพรูปพร้อมกันหลายๆรูปคือวันที่เดียวกัน เป็นวันเดียวอัพขึ้นมาแล้วก็อัพรูปอัพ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 คือเป็นวันเดียวอ่ะ คือเป็นโปรไฟล์ใหม่ๆเนี่ยไอ้พวกนี้สแกมเมอร์สิบ่มีรายละเอียดหยังหลายมีแค่รูปแค่2-3รูป แล้วก็ไอ้พวกเนี่ยถ้าเป็นสแกมเมอร์ส่วนมากมันสิใส่ เป็นไอ้โปรไฟล์เป็นหมอ ทหาร พวก army พวก doctor surgery อีหยังพวกนี้เป็นวิศวกร พวก pilot พวกนักบินอะไรพวกเนี้ยส่วนมากจะเป็นจั่งซี้ popular เลย อาชีพพวกนี้สิป๊อปมากเลย ถ้าเป็นสแกมเมอร์นะให้ระวังให้ดี แล้วก็มีคนเขามาถามมีน้องเขามาถามคือกันเรื่องไอ้เขาสิโอนเงินโอนของมาให้ อันนี้ก็เป็น คือพี่บ่รู้นะว่า เพราะว่าไอ้เรื่องเนี่ยที่หลอกให้โอนเงินนี่มันมีแบบเขาออกมาทุกเกือบจะทุกคนนะที่เป็นไอ้ออกมาอยู่ต่างประเทศ หรือไอ้สายฝอนี่ออกมาเตือนเกือบทุกคนน่ะ ออกมาเว้าว่า อย่าโอนเงินโอนหยังจั่งซี้นะ ถ้าเขาบอกให้โอนเงินโอนหยังบ่มีทาง ถ้าฝรั่งมันรวยจริงมันเป็นหยังก็ซ่างมันสิบ่ให้เราโอนเงินอย่าไปโอนเงินเด็ดขาดเลยบ่ว่าในกรณีใดๆทั้งสิ้น เป็นไปบ่ได้ เป็นไปบ่ได้เรามีน้อง inbox เขามาถามคือกันว่า พี่ไอ้ฝรั่งเขาบอกว่าเขาสิโอนเงินมาให้หนู เขาสิส่งของมาให้หนู พี่ว่าเขาสิหลอกหนูบ่จั่งซี้ พี่สิบอกให้จากการโอนเงิน อยู่ต่างประเทศนะ ถ้าเขาสิโอนเงินไปต่างประเทศอีหลี การโอนเงินจากต่างประเทศไปไทย อันนี้พี่สิเว้าในกรณีที่พี่โอนกลับบ้านให้พ่อพี่เด้อ เขาสิต้องการแค่หนึ่งเวลาเปิดบัญชี เวลาโอนนั่น โอนเข้าบัญชีเฮาเขาต้องการหนึ่งคือหมายเลขบัญชีธนาคาร แล้วก็ที่อยู่ของเฮาเพื่อสิกรอกในที่อยู่ที่เพื่อความเนี่ย คือเขาต้องการแค่ที่อยู่หนึ่งแล้วก็หมายเลขบัญชี แล้วก็สาขาธนาคารแค่นั้น ถ้าเขาบอกว่าเขาสิส่งของมาให้ ว่าสิมาต้องเสียภาษีเฮาต้องโอนเงินค่าโน่นค่านั้นค่านี้ อันนี้คือหลอกลวงบ่ต้องไปโอนบ่ต้องไปโอนหยังทั้งสิ้นเลย อันนี้พี่สิบอกไว้เลยเพราะว่าหลายคนมากเลย inbox มาถามพี่บ่ต้องโอน ในกรณีใดก็ซ่าง แล้วอีกกรณีหนึ่งบ่หลอกให้โอนเงิน แต่สิพวกนี้สิแชทสิคุยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนให้เฮาตายใจ จนเฮาคิดว่าเอ้าถ้ามันสิมาหลอก มันคือสิบ่บอกให้โอนเงินโอนหยัง พวกนี้บางกรณีคือสิแชทไปเรื่อยๆแล้วสิหลอกให้เฮาถ่ายรูปโป๊รูปเปลือยของเฮาไปให้เบิ่งอย่าหาเฮ็ด อย่าหาทำอย่าส่งรูปโป๊รูปเปลือยรูปอะไรก็แล้วแต่ไปให้ฝรั่ง เวลาแชทกัน เพราะเมื่อนี่ถึงเขาสิบบอก เขาจะไม่บอกให้คุณโอนเงินวันนี้ แต่เขาจะเอารูปพวกนั้นกลับมาแบล็กเมล์คุณได้ นะจำไว้เลยอย่าเฮ็ดแบบนี้แชทแชทไปแชทได้ถ้าสิแชทเล่นๆแชทได้ แต่ถ้าเขาหลอกว่าให้โอนเงินโอนหยังจั่งซี้หรือส่งภาพเปลือยภาพโป๊ไป อย่าหาทำอันตรายมาก อย่าหาเฮ็ดนะพี่เอาไอ้ประเด็นนี้มาเว้าเพราะว่ามื้อวานนี่ก็มี คือมีคน inbox เข้ามาส่งข้อความมาถามพี่เรื่อยๆในเรื่องแบบเนี้ยนะพี่เป็นห่วงมากเลยโดยเฉพาะสาวอีสานคนบ้านเดียวกันกับเฮาอย่าอยากมีผัวฝรั่งอยู่บ้านเฮานั่นดีที่สุด ได้อีหลีนั่นบ่ต้องจำเป็นต้องไปหาดอกผัวฝรั่งเดี๋ยวมันก็มาเอง นะมื้อนี้ก็สิขอปิดคลิปส่ำนี้แหละเนาะสิเอามันอาจสิยาวโพด แต่ว่าที่จับประเด็นใดได้ก็เดี๋ยวสิเอามาเล่าสู่ฟังอ่ะ See you, thank you for watching. Bye bye.